แต่ยังไม่เคยออกเดท ลำเพลินชัดเจนเบลแค่น้องสาวเผยมีสาวคุยแต่ยังไม่เคยออกเดท เป็นคู่จิ้นนักร้องลูกทุ่งที่แฟนๆยังคงตามจิ้นตามเชียร์กันไม่เลิกสำหรับนักร้องลูกทุ่งหนุ่มลำเพลินวงศกรกับนักร้องสาวเบลนิภาดาแต่นักร้องหนุ่มก็ยังยืนยันถึงความสัมพันธ์ว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องแถมยังเผยอีกว่าตอนนี้มีคนคุยแล้ว ล่าสุดเบลประสบอุบัติเหตุเราได้คุยกับน้องไหม ทักถามน้องว่าเป็นยังไงบ้างเจ็บตรงไหนไหมดีแล้ว ที่ไม่เจ็บมากคนเราอยู่เฉยๆมันก็เจ็บได้มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราเจ็บเวลาไล่เลี่ยกันเลยใช่ครับตอนที่เห็นข่าวเรื่องอุบัติเหตุผมก็ทักไปถามตอนนั้นผมกลัวว่าน้องไม่สะดวกทักไปถามว่าเป็นอย่างไรบ้างไปชนอะไรยังไงก็ถามไถ่กันมันน่ากลัวนะแต่ดีที่คนไม่เป็นอะไรมากรถเสียยังซ่อมได้แต่คนเสียนี้มันซ่อมไม่ได้ เราคุยกับน้องบ่อยไหมปกติเราต่างคนต่างทำงานผมก็ทำงานของผมเราจะมาเจอกันอีกทีก็คือตอนอยู่กันให้กลุ่มครับรู้ใช่ไหมว่าแฟนนอก็ยังคงเชียร์คู่เราอย่างต่อเนื่อง เรื่องเชียร์ผมว่าเขาเชียร์เรื่องงานมากกว่าแต่เราก็ชัดเจนกับแฟนคลับแฟนเพลงอยู่แล้วที่จริงเราเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เป็นเด็ก เบลเขาก็เห็นเราเป็นพี่ชายคนหนึ่งผมก็เห็นเขาเป็นน้องสาวคนหนึ่งผมว่าแค่นี้มันก็เพียงพอที่จะมอบความรักความอบอุ่นให้กันแล้ว ส่วนตัวเรามีคนคุยหรือยังผมก็เปิดใจคุยอยู่นะตอนนี้อายุก็29แล้วผมก็คิดว่าเราก็ควรที่จะเปิดใจลองคบดูถ้ามันไปด้วยกันได้ตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่ครับถ้าใครทักมาผมก็คุยครับที่จริงคนรักมันหาไม่ยากหรอกครับแต่คนเข้าใจมันหายาก ที่ผ่านมาเจอคนที่รักผมแต่สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันรักจนกลายเป็นความหลงไปเราก็รู้สึกว่าที่จริงแล้ว เราต้องการคนที่เข้าใจและเราก็สบายใจกับการที่เขารักในสิ่งที่เราเป็นมากกว่า มีคนเข้ามาคุยแล้วเคยไปเดทกับสาวที่คุยอยู่ไหมยังไม่เคยครับแค่คุยเฉยๆที่ผ่านมาพอคุยกันได้สักระยะเราก็รู้แล้วว่าไปต่อไปได้ก็หยุดที่จริงผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนเท่าไหร่คนเราแค่คุยกันก็รู้แล้วว่าทัศนคติเป็นยังไงผมก็เป็นคนที่ตรงๆอยู่แล้วก็ถามเขาเลยว่าโอเคไหมกับทัศนคติผมเป็นแบบนี้ ผมเจอคนที่เข้ามาคุยเยอะแต่สุดท้ายผมก็ถามเขาว่าผมเป็นอย่างนี้รับได้ไหมทุกคนก็จะตอบว่าได้แต่เวลาผ่านก็ไม่ได้อาจจะเป็นเพราะผมที่ไม่ดีพอที่จะดูแลเขาในจุดนั้น